อุ่นเครื่องเรื่องนี้ก่อนได้ไหม
เรื่องแรกก็ครบรสแล้ว
ครบรสจริงๆมีทั้งงูเห่ามีทั้ง
เรื่องแรกครบรสเลยดูปุ๊บเดียว <laughs> งูเห่าเต่าตะภาพ
มีทั้งเต่าตะภาพ
ครบครับโละเรื่องแรกแล้วใครชอบแบบเผ็ดๆก็ไปสั่งเขาได้นะ
ใช่ค่ะแต่คนไปจับเนี่ยเป็นโจ๊กค่ะ
เออ โจ๊กไปจับงู
โจ๊กไปจับงูค่ะ
เอางูใส่หม้อโจ๊ก <laughs> เรื่องแรกนะครับพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานนี่โจ๊กหวานเจี๊ยบนี่แหละนะฮะผู้บังคับการสายตรวจหนึ่งเก้าหนึ่งนั่นแหละครับนะครับก็พร้อมด้วยตำรวจสน.วังทองหลางและก็เจ้าหน้าที่กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเขาไปตรวจสอบร้านอาหารแห่งหนึ่งอยู่ตรงนี้เองรัชดาภิเษกตรงถนนศรีวราเนี่ยคุณอัญชลีพร
ค่ะ เคยไปอะสิ
เคยผ่านไม่ได้เคยไป
อ๋อโอเคไม่เคยดูวิดีโอ
นี่เห็นชัดเลยนะ
อุ๊ยตายละ
เปิดมาปุ๊บเห็นเลยว่าตัวอะไร
งู
จะแม่นแล้ว
งูเป็นงูอย่างนี้เลยเหรอ
เอางูเอาแล้วคุณคิดว่างูมันจะเป็นเป็นหมีได้เหรอ
อ๋อไม่ยังทำไม่เสร็จ
นี่ตัวนิ่ม
ถ้ายังยาวขนาดนี้ยังทำไม่เสร็จ
ไม่ใช่เมื่อกี้ตัวนิ่ม
อ๋อนิ่มเหรอฮะ
อ่าเมื่อกี้ตัวนิ่มแต่บนโต๊ะนั่นน่ะคืองูทอด
อุ๊ยตายแล้ว
งูทอดมางูผัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับร้านนี้ชื่อว่าร้านหลวงโตโตไม่ต้องสงสัยมันเป็นภาษาจีนแล้วก็
แปลว่า
แปลไม่ออกจริงๆเออ
หลวงโตโต อ่า
เออเขาไปสืบสสืบรู้มาว่าร้านเนี้ย
นี่ไงตัวนิ่ม
มัน
สงสาร
มันลักลอบขายสัตว์ป่าสัตว์สงวนสัตว์คุ้มครองเคยถูกจับไปทีหนึ่งแล้วมกราที่ผ่านมายังไม่เข็ด
ค่ะ เออ
ยังจะขายอยู่อีกนะครับก็เลยเข้าไปเป็นตึกแถวสี่ชั้นสองห้องติดกันนะครับเข้าไปปุ๊บเจอเลยครับพอพ้นจากโต๊ะแคชเชียร์เข้าไปก็เห็นไอ้งูบนโต๊ะเมื่อกี้ครับ
ค่ะ ตายตาย
นะ งูเนี่ยกำลังแบ่งรอไว้เลยให้ลูกค้าเข้ามากิน
นั่น
ชั้นสองก็เป็นห้องอาหารอีก
ตะภาพหรือเต่าอะโดนตัดหัวเรียบร้อยแล้วอะ
เต่าเต่า
เต่าเหรอ
นะ เข้าไปก็เขาก็แบ่งเป็นชั้นๆนะครับมีห้องอาหารทั้งชั้นหนึ่งชั้นสองแต่ด้านหลังนี่สิคุณมีทั้งหัวงูโหลในโหลดองยา
อ๋ออยู่ในโหลนะ
เออแล้วก็มีตะภาพมีงูเห่ามีงูสิงอยู่ในบ่อหลังร้านอีกสี่บ่อ
อ๋อนี่ทอดแล้วเหรอ
นี่ทอดแล้วทอดแล้วอันนี้เตรียมจะมาต้มมากกว่านี่น่าจะสดๆเลย
เออ
หั่นมาเหมือนกับคุณกินสุกี้ไง
เออเออเออ
มีหม้อไฟอยู่กลางโต๊ะใช่ไหม
ค่ะ
พอคุณนั่งลงไปปั๊บก็คีบแล้วก็เอาไปแกว่งแกว่งแกว่งในน้ำร้อนแล้วก็ซดตุ้มตุ้มตุ้มอย่างนั้นเลย
ตายตายตาย
อืมนะฮะ
กินแล้วมันจะเป็นยังไงอะคุณ
กิน
ทำไมต้องกินอะไรที่ประหลาดกินงูกินตัวนิ่ม กินตะภาพกินเต่าแสดงว่าเขาต้องเชื่อว่ามันกินแล้วมันมากกว่าที่จะกินหมูกินเนื้อปกติสิคะ
ถ้าคุณถามผมนะคุณถามผมนะกินแล้วมันเป็นอาหารครับไอคนที่คิดงี้มันเป็นโรคจิตครับ
สิ่งที่จะได้อะ
มันไปสรรหากินอ่ะกินแล้วไอ้นั่นจะโป๊นั่นไอ้นี่จะโป๊นี่
อืมอืมอืม
ต้องกินแบบนี้มันถึงจะโป๊ตรงนั้นต้องกินแบบนั้นมันถึงจะโป๊ตรงนี้
ปึงปังดึงดังอะไรเงี้ยเหรอ
เออคิดไปเองทั้งนั้นน่ะนะฮะก็ไปพบ
ค่ะ
ควบคุมตัวนะครับคนเชียงรายชื่อจมูแซ่หยี่อายุหกสิบหกปีแล้วก็คนงานพม่าอีกหกคนก็บอกว่าเปิดร้านเนี้ยมาเกือบสิบปีแล้ว แปดเก้า ปีแล้วนะครับปกติก็จะเป็นลูกค้าจีนเข้ามามาถึงก็สั่งชิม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 จิ้มเอาเลยจะเอาอะไรนะครับก็โดนไปเรียบร้อย
พฤติกรรมนี้ถือว่าผิดศีลธรรมมีการเชือดชำแหละในร้านมีการขายให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติโดยอ้างสรรพคุณเรื่องยาบำรุงร่างกายและยาโดปขณะที่เจ้าหน้าที่ก็เคยเข้าจับกุมเมื่อหกมกราคมที่ผ่านมานะคะเขาว่ากันว่าถ้าหากว่าเป็นขาประจำเนี่ยโทรมาสั่งไว้ก่อนเลย
อืม ใช่
แต่ขาจรก็เปิดค่ะเพราะว่าร้านใหญ่ร้านโตแบบนี้มีเมนู
อืม
แบบโชว์เลยอะค่ะ สัตว์ทั้งหมดเนี่ยที่ตรวจยึดได้ถือว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าโทษจำคุกสี่ปีปรับ สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและที่สำคัญเขาก็จะตรวจสอบว่าคุณเป็นใครตั้งแต่เจ้าของร้านจนถึงลูกจ้างเลยอยู่ในประเทศไทยอ่ะถูกกฎหมายหรือเปล่า
ไปขึ้นทะเบียนหรือยัง
ค่ะเออและอย่างนี้ต้องย้ายไหม
หมายถึง
ย้ายผู้กำกับไหม
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็เปิดมาตั้งแปดปี จับแค่ครั้งเดียว
ก่อนหน้านี้อาจ
ไม่มีอะไรถูกเลย
ก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้ขายของป่าไง
เหรอคะ
เออก่อน
ก็เขาเป็นคนพูดเองว่าเขาขายมาแปดปีขายแบบนี้
<laughs> ได้เสียแล้วล่ะเมื่อกี้ที่คุณพูดน่ะแหละ
มันไม่ใช่เฉพาะบ่อนนะ
เออ
ไอ้แนวแนวนี้ด้วยนะ
ก็เช้านี้เดี๋ยวก็คงจะมีอ่ะนะฮะ
ค่ะ